มันคือการแข่งขันที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า 100 ปี มันคือการแข่งขันบนถนนหลวงที่แคบและชันที่สุดในโลก มันคือสนามแข่งสุดโหดเรียกว่าเป็นนรกบนดินที่ความโหดนั้นให้มามากถึง 200 โค้งกับทางตรงที่ใช้ความเร็วได้มากสูงสุดถึง 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โยสวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเล่าเรื่อง 4 ล้อซีซั่น2 ของ Isle of Man Tourist Trophy สบายดีกันไหมครับทุกคนช่วงนี้นะครับรายการเล่าเรื่อง4ล้อก็จะกลับมาหาเพื่อนๆเหมือนเคยตามคำเรียกร้องนะครับมีเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยอยากได้หลายๆแบรนด์มากๆนะพวกผมเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับก็พยายามจะทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะคอยติดตามกันไว้ได้ดูแน่นอนนะวันนี้ก็จะมาเอาใจชาว2ล้อกันหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆชาว4ล้อเนี่ยก็น่าจะสนใจไม่น้อยนะว่า Isle of Man เนี่ยมันโหดมากใช่ไหมทุกคนเราเคยเห็นตาม YouTube อะที่แบบคนเกาะข้างกำแพงแล้วมอไซค์ผ่านแบบฟู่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 หูมันขนาดนั้นเลยนะทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาลงเรื่องนี้กันนะว่ามันมีประวัติศาสตร์เป็นมายังไงบอกเลยว่าเดือดดาลไม่แพ้สนามเนื้อบวกลิงผมเนี่ยได้ทำไว้แล้วถ้าใครไม่ได้ดูก็ไปดูด้วยนะครับมาไอ้เจ้าการแข่งขัน Isle of Man เนี่ยครับทุกคนมันก็คือการแข่งขันมอเตอร์ไซค์สุดโหดที่จัดขึ้นบนเกาะ Isle of Man เลยอันตรายถึงขั้นที่ว่าพอแข่งจบปุ๊บนะนักแข่งไม่ต้องรับถ้วยไม่ต้องชนะก็ได้ครับแค่วิ่งออกไปกอดลูกกอดเมียเลยครับว่าโอ้โหฉันยังมีชีวิตอยู่นะในการจบการแข่งขันรอบนี้เนี่ยเพราะว่าเจ้าสนามนี้ได้ฆ่าชีวิตนักแข่งมือทองไปแล้ว 151 คนแล้วถ้าถามว่าไอ้เจ้าเกาะ Isle of Man เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงตามผมมาเลยครับผม เมื่อพูดถึงเกาะ Isle of Man เราก็ต้องย้อนเวลากลับไปร่วม 10,000 ปีที่แล้วเมื่อน้ำแข็งทั่วโลกละลายลงหลังจากยุค Ice Age ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นพอที่จะกัดเซาะพื้นดินประเทศอังกฤษลอยออกมากลางทะเลไอริชซีซึ่งมันก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง2ประเทศไอร์แลนด์กับอังกฤษด้วยชัยภูมิที่มันอยู่กลางทะเลมันเลยเป็นคล้ายๆกับศูนย์การเทรดสินค้าและที่พักพิงให้กับผู้คนที่เดินทะเลแถวนั้นแน่นอนนะครับช่วงนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยยังใช้การเดินทางและขนส่งสินค้าเป็นหลักคือทางเรืออยู่นั่นทำให้ชาวเผ่าและนักรบสุดโหดชาวไวกิ้งสนใจและได้ก้าวเท้าขึ้นมาอยู่บนเกาะนี้ในช่วงปี 798 และใช้เวลาแค่ 22 ปีเท่านั้นในการยึดพื้นที่ปกครองเบ็ดเสร็จลงในปี 820 ซึ่งทำให้ชาวไวกิ้งเนี่ยมีข้อได้เปรียบเรื่องการทำการค้ามากระหว่างเกาะไอร์แลนด์กับสกอตแลนด์แน่นอนนะครับใครเป็นแฟนไวกิ้งเนี่ยก็พอจะรู้นะพวกเขาเนี่ยเป็นนักรบและนักเดินเรือที่ห้าวหาญก็สามารถปกครองเกาะแห่งนี้อยู่เป็นเวลาร่วม 400 ปีผ่านไปหลาย generation อยู่กันอย่างเรียบร้อยสงบสุขจนกระทั่งในปี 1266 ราชาของสกอตแลนด์ได้เล็งเห็นถึงสุดยอดทำเลทอง ในการค้าขายของเกาะแห่งนี้มันจะต้องได้เปรียบการค้าสุดๆ ด้วยความที่เป็นคนใจเย็นในตอนนั้นเองเนี่ยคิงอเล็กซานเดอร์ที่3เนี่ยได้ส่งขบวนเรือไปเจรจาแบบน่ารักน่ารักนะบอกว่าเฮ้ยพวกไวกิ้งเนี่ยส่งมอบเกาะแห่งนี้ซะและยอมศิโรราบต่อคิงอเล็กซานเดอร์ที่ 3 ซะแน่นอนครับใครจะมาขอยึดบ้านเราเราไม่ให้อย่างแน่นอนการเจรจาไม่เป็นผลฉะนั้นคิงอเล็กซานเดอร์เลยได้ยกกองทัพเรือบุกเข้าโจมตีพูดดีๆไม่ได้ใช่ไหมมันต้องใช้ไม้แข็งและยึดครองที่นี่จากนอร์เวย์เกิดเป็นศึกแห่งลอชหรือ Battle of Loch ใครที่เป็นสายประวัติศาสตร์ชอบอ่านเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไปลองอ่านเพิ่มเติมได้นะสนุกมากๆนะทุกคนและช่วงนั้นเองนะครับที่อังกฤษเนี่ยเป็นพันธมิตรของสกอตแลนด์ก็ได้เข้ามาร่วมปกครองสลับกันไปสลับกันมาจนเข้าสู่ปี 1765 ทางเกาะ Isle of Man ในที่สุดก็ได้ตั้งระบบปกครองของพวกเขาเองส่งบรรดาลอร์ดและดูกลับประเทศอังกฤษไป โดยที่ไม่เป็นเมืองขึ้นของใครทั้งนั้นและในยุคนี้เองครับเกาะแห่งนี้ก็เริ่มได้กลายเป็นจุด trade และพักสินค้าที่ผิดกฎหมายมากมายทำเองยาวนานจนกระทั่งอีกแล้วในปี 1904 เมื่ออังกฤษได้ยกเลิกรายการแข่ง Gordon Bennett Cup การแข่งรถบนถนนหลวงและให้ใช้ความเร็วบนถนนได้แค่ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยโอ้โหถ้าเพื่อนๆเห็นตัวเลขแบบนี้นะแล้วเพื่อนๆเนี่ยเป็นเลขาธิการของสมาคมยานยนต์ Great Britain กับไอซ์แลนด์จะทำยังไงครับรถก็แข่งไม่ได้สถานที่ก็ไม่มีใครคิดไม่ออกแต่เซอร์จูเลียนออเดคิดออกครับจัดไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรเราไม่ง้อไม่รอช้าเซอร์จูเลียนเลยนั่งเรือมุ่งไปที่เกาะ Isle of Man เพื่อไปเจรจากับรัฐบาลมันเพราะแกคิดว่ายังไงบนเกาะก็ไม่เคร่งครัดเท่าอังกฤษแผ่นดินใหญ่อยู่แล้วนะน้องนะเขาน่าจะผ่อนปลนเรื่องการแข่งขันให้ผู้บ่าวได้แหละนะซึ่งแกคิดถูกครับทางรัฐบาลได้ประกาศ Highway Act of 1904 หรือพระราชบัญญัติทางหลวงให้ใช้เส้นทาง High Road Course ที่มีความยาวกว่า 84 กิโลเมตรในการแข่งขันรถได้ถูกต้องตามกฎหมายมันสุดยอดจริงครับแต่ด้วยเส้นทางฮาลิโหดและชันแบบนี้ทำให้ห้ามจัดการแข่งขันนี้สำหรับมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามอเตอร์ไซค์สมัยก่อนนะครับมีแรงม้าแค่ 3-4 ตัวยังไงก็ไม่ไหวเนื่องจากถนนเนี่ยเพื่อนๆลองดูภาพนะครับเป็น Mountain Road ที่ยาวกว่า 40 กิโลเมตรเป็นทั้งทางชันทั้งหมดและขนาดสนามนี้เนี่ยกฎเขียนไว้ชัดเจนว่าให้แข่งขันเฉพาะรถยนต์เท่านั้นนะผ่านไปแค่ 2 ปีเนี่ยเขายังต้องลดระยะทางแข่งในปี 1906 ให้เหลือแค่ 64 กิโลเท่านั้นเพราะว่าทางมันแย่เกินกว่าที่รถและนักแข่งจะรับไหวจนกระทั่งรอบ 3 ในปี 1907 บรรณาธิการของ Motorcycle Magazine ได้เห็นรถยนต์แข่งที่นั่นกันมา 3 ปีเต็มและแกก็แอบได้เป็นเล็งเห็นเส้นทางที่เฮ้ยไม่แน่นะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันน่าจะแข่งได้นะเนี่ยที่นี่นะเลยคันไม้ คันมืออยากจะเอาแมงกะไซคู่ใจไปแข่งบ้าง ประจวบเหมาะเจาะมากๆกับที่ทาง Automobile Club Dinner ประจำปีที่ทีมแข่งรอบยุโรปมารวมตัวกัน แกเลยได้ยื่นข้อเสนอนี้ในงานให้แข่งมอเตอร์ไซค์ในทางที่แกไปเจอ เรียกว่า St. John Short Course โดยมีระยะทางราวๆ 24 กิโลเมตรเท่านั้นน่ารักน่ารัก และแน่นอนครับผลของการขอจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จผมไม่รู้แต่ในวันอังคารที่ 28 เดือนพฤษภาคมปี 1907 ก็ได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นบนเกาะ Isle of Man เป็นที่เรียบร้อย และชื่อของรายการนี้ก็คือ International Autocycle Tourist Trophy บูม โดยรายการนี้แบ่งเป็น 2 รุ่น รุ่น 1 สูบและรุ่น 2 สูบ กฎการแข่งขันก็คือ เสียงต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ touring ที่สามารถขับบนถนนหลวงได้อย่างถูกกฎหมาย มีทั้งที่นั่งคันเหยียบและบังโคลน รวมถึงมอเตอร์ไซค์ทุกคันต้องใส่ silencer เก็บเสียงเพื่อไม่สร้างความรำคาญแก่บ้านที่อยู่แถวนั้นน่ารักสุดๆ และในการแข่งขันครั้งนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมรุ่น 1 สูบมากถึง 18 คัน แต่สามารถเข้าเส้นชัยได้แค่ 9 คันเท่านั้น และคนที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งก็คือชาลี คอเรียร์หนุ่มหน้ามนหนวดงามจากลอนดอนผู้ดีอังกฤษโดยความเร็วเฉลี่ยสุดแสนจะเร็วที่ 61.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยรถจักรยานจากบ้านเกิด Matchless 3.5 แรงม้า และใช้เวลาการขับทั้ง 10 รอบ 2,400 กิโลเมตรที่ 4 ชั่วโมง 8 นาที ลองนึกย้อนดีๆนะครับเพื่อนๆว่านี่คือการแข่งกว่า100 ปีที่แล้วนะครับไอ้รถคันนี้มันอึดถึกทนจริงๆนะทุกคนเกือบลืมนะครับและสำหรับรุ่นเครื่อง 2 สูบ 3 คนจาก 9 คนสามารถเข้าเส้นชัยโดยแรมฟาวเลอร์ได้ควบเจ้านอร์ตันเข้าเส้นด้วยเวลา 4 ชั่วโมง 21 นาทีโดยความเร็วเฉลี่ยที่ 59 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยฟังผิดหรือเปล่านะทำไมรุ่น 1 สูบเวลามันดีกว่ารุ่น 2 สูบไม่ผิดหรอกครับที่รุ่น 2 สูบมันช้ากว่ารุ่น 1 สูบเป็นเพราะว่าเครื่องยนต์มันทั้งใหญ่และหนักกว่าทำให้มันเข้าโค้งสู้เจ้า 1 สูบไม่ได้ และมันก็ยากมากที่จะขับได้เร็วไหนทางก็จะชันขึ้นลงแถมเบรกของเจ้ามอไซค์ในปีนั้นเป็นเบรกหนีบล้อเหมือนจักรยานเพื่อนๆนึกภาพตามสิครับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ใช้เบรกจักรยานมันจะไปเบรกอะไรอยู่ล่ะครับทุกคนแล้วผมบอกเลยนะครับว่าถ้วยรางวัลของ Isle of Man ถ้วยแรกของโลกเนี่ยมันช่างสวยงามและสง่างามมากๆคุ้มค่าสุดๆหลังจากการแข่งขันที่ดูเดือดได้จบลงและที่สำคัญถ้วยของเขาเนี่ยมันมีน้ำหนักมากถึง 23 กิโลแต่ข้อดีของมันก็คือถูกแต่งแบบแอร์เมสหรือเทพเจ้าโอลิมปิกยืนบนล้อที่มีปีกผมบอกเลยว่าสวย สุดๆอ๋อและถ้าเพื่อนๆอยากได้นะทางเดียวนะครับคือเพื่อนๆจะต้องไปลงแข่งในรายการ Isle of Man และเป็นแชมป์เท่านั้นเพราะถ้วยนี้จะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆให้กับแชมป์หน้าใหม่ทุกปีในปี 1911 นะครับก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายข่าวดีก็คือการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ได้ย้ายไปจัดสนามที่ยาวขึ้นร่วมกับการแข่งขันรถยนต์ของ Royal Automobile Club และชื่อสนามที่ถูกตั้งก็คือ 4 Inch Course ที่มีความยาว 60 กิโลเมตรและชื่อของมันมาจากกฎการแข่งขันที่รถทุกคันเนี่ยจะต้องใช้ลูกสูบความใหญ่ไม่เกิน 4 นิ้วหรือ 100 มิลลิเมตรแต่ชื่อที่ชาวเมืองไอเซลอย่างแท้จริงเรียกก็คือ Snaefell Mountain Course เพราะสนามนี้ถูกจัดขึ้นบนถนนรอบเขา Snaefell ที่ทั้งสวยและธรรมชาติฝุดๆกลับมาที่เรื่องรถของเรากันต่อข่าวร้ายนะครับก็คือมีนักแข่งชาวอังกฤษวิกเตอร์เซอร์ริชถึงแกจะเป็นคนแรกที่ทำลายสถิติ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสนาม Isle of Man ตอนซ้อมที่ยังเป็นถนนเปิดอยู่คือมีรถวิ่งสวนไปมา 2 เลนแต่แกก็ได้กลายเป็นนักแข่งคนแรกที่เสียชีวิตในสนามใหม่นี้เรียกว่าน่าสลดสุดๆครับแต่ก็ต้องขอบคุณคุณลุงวิกเตอร์ที่ทำให้ทั้งสนามและรายการแข่งออกกฎการแข่งขันที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดมากขึ้นนั่นก็คือการสวมหมวกกันน็อกใช่ครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีกฎบังคับให้ต้องใส่หมวกแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนเป็นชาว200อยู่แล้วก็อย่าลืมเปิดไฟใส่หมวกกันจ่า กันน็อกนะครับมันควรจะเป็นกฎใส่หมวกกันน็อกตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรครับไหนๆเขาใส่กฎนี้ไปแล้วมันก็ประจวบเหมาะเจาะมากๆครับเพราะว่าในปีนั้นเองครับก็มีการเพิ่มรุ่นอีก2รุ่นขึ้นมาอย่าง Junior TT 350cc กับรุ่น Senior TT 500cc เรียกว่าเพิ่มความร้อนแรงและมันมากขึ้นไปอีกและเหมือนทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยการจัดรุ่นใหม่เพิ่มมากขึ้นก็สามารถดึงดูดให้ผู้คนทั่วโลกสนใจมากขึ้นและอยากมาร่วมแข่งมากขึ้นทุกปีทุกปีแต่ในปี 1915 การแข่งขันทุกอย่างจะต้องยุติและสิ้นสุดลงเพราะอะไรครับถ้าใครความรู้ประวัติศาสตร์แน่นจะต้องรู้ใช่แล้วครับเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ทางเกาะ Isle of Man เนี่ยก็ได้สูญเสียทหารในฐานะกองทัพอาสาสมัครจากชาวบ้านไปไม่ต่ำกว่า 1,100 คนพอสงครามเริ่มจางหายไม่นานในปี 1920 ครับ Auto Cycle Union คันไม้คันมืออีกแล้วต้องการที่จะจัดการแข่งขันขึ้นต่อและคาดหวังว่าต้องมีมอเตอร์ไซค์มาแข่งเกิน 30 คันถึงจะจัดการแข่งขันได้ช่วงสงครามนะครับเศรษฐกิจเราก็รู้ใช่ไหมครับเศรษฐกิจก็แย่ทุกอย่างก็แย่ทุกคนลำบากจะมาหาคนลงแข่งครบในรุ่นเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขาแก้ปัญหาโดยการไหนๆรุ่นนี้มันหาคนครบยากใช่ไหมเราก็เพิ่มรุ่นมันเลยเป็นรุ่น Lightweight TT ที่จำกัดความจุไม่เกิน 250 ซีซีมาลงแข่งร่วมกับ Junior TT จบแก้ปัญหาได้ และเมื่อพูดถึงการแข่งขันรุ่น Junior TT ถ้าเราจะไม่พูดถึงนักบิดมือทองชาวไอริชคนนี้ไม่ได้เลย เขาคนนี้ก็คือสแตนลีย์ วูดส์ที่กวาดแชมป์2ล้อมามากกว่า 29 ครั้งในช่วง 10 ปี แต่ชีวิตการแข่งของแกก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างใด เหมือนจะโรยด้วยหนามของต้นตะบองเพชรมากกว่าครับ เพราะว่าการแข่งครั้งแรกของพี่วูดเนี่ยที่ Isle of Man ในปี 1922 เป็นอะไรที่ทรหดสุดๆ แค่เริ่มการแข่งนะครับ พี่แกก็เล่นทำหัวเทียนตกหน้าเส้นซะแล้วสำหรับเพื่อนๆที่งงนะครับว่าเฮ้ยไปแข่งมอเตอร์ไซค์จะหยิบพกหัวเทียนไปทำไมใช่ไหมฮะสาเหตุนะครับที่ต้องพกก็เป็นเพราะว่าหัวเทียนสมัยก่อนนะครับมันไม่ได้ใช้วัสดุดีเหมือนทุกวันนี้นะทำให้หัวเทียนเนี่ยมันบอดง่ายพังง่ายบวกกับระยะทางกว่า 60 กิโลเมตรเนี่ยยังไงก็ไม่มีทีม service มาซ่อมให้แน่นอนครับยังไม่พอแค่นั้นนะครับสิ่งที่พี่บูธเจออีกก็คืออยู่ดีๆเนี่ยรถแกก็ไฟไหม้ขณะที่จอดอยู่ที่ pit stop แถมท่อยังหลุดระหว่างแข่งอีกแต่นั่นก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะเบรกพี่แกเนี่ยก็ดันมามีปัญหาอีกแกก็เลยต้องแข่งแบบไม่มีเบรกโอ้โหอะไรมันขนาดนั้นเนี่ยแต่สุดท้ายนะครับในที่สุดเนี่ยแกก็สามารถเข้าเส้นชัยได้เป็นอันดับที่ 5 ด้วยเวลา 3 ชั่วโมง 55 นาทีนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของแกเท่านั้นนะครับเพราะว่าในการแข่งขันต่อๆมาของพี่สแตนลีย์วูดเนี่ยได้คว้าชัยถึง 10 ครั้งด้วยกันครับผมโอ้โหปรบมือสิครับรออะไร แกก็เลยได้ฉายาว่า Irish Dasher หรือว่า Candy Man เนื่องจากพี่แกเนี่ยชอบพกลูกอมไปแจกคู่แข่งเก่งโหดและยังน่ารักอีกนะครับพี่วูดของเราและในปี 1923 ครับก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นไฮไลท์ที่เป็นแฟน Isle of Man ชื่นชอบมากที่สุดอย่าง Sidecar TT หรือรถพ่วงข้างที่โด่งดังในยุคนั้นเพราะได้ดูลีลาคนนั่งข้างที่ต้องเอียงตัวเพื่อถ่าย weight balance ให้กับคนขับแม่แค่ดูเนี่ยก็สนุกแล้วครับและในปี 1928 ครับก็มีนักแข่งชาวอังกฤษคนหนึ่งอาชีเบอร์กินได้เสียชีวิตตอนซ้อมที่ Isle of Man เพราะต้องหักหลบรถขนปลานั่นทำให้ทางผู้จัดเลือกที่จะปิดถนนวันที่นักแข่งซ้อมหลังจากนั้นแม่แบบนี้เขาเรียกว่าวัวหายล้อมคอกรอบที่ 2 แล้วนะครับพี่ออโต้ไซเคิลและหลังจากที่เขาเสียชีวิตนะครับทางผู้จัดเนี่ยก็ได้เรียกโค้งนี้ว่า Perkins Bend เพื่อเป็นการรำลึกถึงความสูญเสียของนักแข่งในสนามนี้ครับกลับเข้ามาที่การแข่งขันกันต่อครับการแข่งขันเนี่ยผมบอกเลยว่าเริ่มที่จะโหดขึ้นดุขึ้นเดือดขึ้นมากขึ้นทุกปีนั่นเป็นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันได้พัฒนาขึ้นไปอย่างรวดเร็วมากๆฮะอย่างในปี 1957 เนี่ยบ๊อบแมกกินไทร์ได้ควบเจ้ากิริล่า 500 ซีซีทำความเร็วเฉลี่ยต่อรอบทะลุ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ Isle of Man ที่มีคนทำความเร็วเฉลี่ยต่อรอบได้เร็วที่สุด และด้วยชื่อเสียงของ Isle of Man ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกในเรื่องของความเป็นสนามที่สุดแสนจะหฤโหดนักแข่งจากทั่วโลกอยากมาเยือนที่นี่สักครั้งในชีวิต นั่นทำให้การแข่งขัน Isle of Man ได้เข้าร่วมกับ FIM Motorcycle Grand Prix World Championship หรือชื่อสั้นๆของตอนนี้ก็คือ Motor GP ที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ได้ติดตามและรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ก็น่าเสียดายมากๆ ที่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็ต้องเสียตำแหน่งนี้ให้กับสนามในประเทศอังกฤษ เนื่องจากสนาม Isle of Man เนี่ยมันอันตรายเกินไปครับ แถมยังมีการฉ้อโกงล้มมวย แต่นั้นก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าทางเกาะ Isle of Man เนี่ยก็ได้กลับมาจัดการแข่งขันเหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่กลายเป็น TT Formula 1 Formula 2 และ Formula 3 เพื่อพัฒนาและรักษาสถานะการแข่งขันระดับนานาชาติ และก็ยังได้เพิ่มการแข่งขันที่สามารถจัดขึ้นได้ทั่วโลก แต่จะว่าไปนะครับก็ยังมีนักแข่งอีกหนึ่งคนนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะเขานั้นนะครับเป็นนักแข่งที่โหดและบ้าที่สุดในประวัติศาสตร์ Isle of Man จำชื่อเขาไว้ดีๆนะครับไมค์เฮลวูด โอ้ หนุ่มหน้ามนจากหมู่บ้านเกรทมิลตันแดนผู้ดีอังกฤษที่เป็นคนแรกที่คว้าชัยใน 3 รุ่น 125 ซีซี 250 ซีซี และ 500 ซีซี ในอาทิตย์เดียว โดยควบเจ้า Honda ที่ใช้เครื่องยนต์มูเกนที่ผมเล่าไปแล้วนะครับในเล่าเรื่อง4ล้อของมูเกนไปดูกันได้ครับ และไมค์เฮลวูดเนี่ยยังเป็นคนขับคนแรกและคนเดียว ที่ชนะในการแข่งขัน Isle of Man TT มากถึง 14 ครั้งทำลายสถิติของสแตนลีย์ราบคาบขึ้นแท่นเป็นนักบิดระดับตำนานสุดโหดเป็นที่เรียบร้อย และหลังจากนี้นะครับสนาม Isle of Man ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าในปี 1998 ทางทีมแข่งของ Honda ก็ได้มาคว้าชัยในสนามนี้ไปแล้ว 100 ครั้งถ้วน และในปี 2007 ทาง Isle of Man ก็ได้จัดการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปี แถมยังมีนักขับชื่อดังจอห์นแม็กกินเนสทำลายสถิติความเร็วเฉลี่ยต่อรอบสนามที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 3 ปีถัดมาพี่จอห์นได้ทำลายสถิติของตัวเองที่ 212 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่รอบนี้นะครับ แกใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น Mugen Shinden Hashi ในรุ่น TT Zero ที่ทาง Isle of Man ได้เพิ่มการแข่งขันแบบใหม่โดยจำกัดความว่า The technical concept is for motorcycle to be powered without the use of carbon-based fuel and have zero toxic noxious emissions หรือเอาง่ายๆนะครับ การแข่งขันที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั้งหมดเพื่อไม่ให้ปล่อยมลภาวะต่ออากาศแม่รักโลกจริงๆนะครับ และในปี 2018 สถิติได้ถูกทำลายอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยโดย นักบิดสุดโหดพีเตอร์ฮิกแมนที่ทำความเร็วเฉลี่ย 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อ 1 รอบสนาม Snaefell Mountain Course จากนักแข่งหน้าตาที่เป็นมิตรแต่บิดมิดใหม่ทั้งสนาม สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนและนักแข่งทั่วโลกอยากจะมาลองประชันฝีมือกับเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ น่าเสียดายมากนะครับทุกท่านครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับ ปี 2020 และปีนี้ 2021 นะครับ สนามนี้ก็ยังคงปิดอยู่ไม่มีการแข่งขัน เนื่องจากไวรัสโควิด -19 จะยังไงก็ตามนะครับ Isle of Man เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้สร้างนักขับมือทองมากมายหลายคนบนโลกนี้ โดยความยากของสนามบวกกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกพัฒนาให้แรงขึ้นและเร็วขึ้นทุกปี และถือว่ายังเป็นจุดที่ทำให้วงการมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เพื่อมาลงแข่งและพิสูจน์ให้ผู้ชมเห็นว่าเจ้านี้มันแรงมันเลี้ยวดี แถมยังทนสุดๆ แข่งรอบหนึ่งวิ่ง 200 ทั้งทางยาวนานกว่า 300 กิโลเมตร ความท้าทายระดับนี้ทำให้นักแข่งจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาพิสูจน์ตัวเองกันไม่มีวันจบสิ้น ยิ่งเป็นการตอกย้ำและมั่นใจได้เลยว่าต่อให้เวลาจะผ่านไปแค่ไหน การแข่งขัน Isle of Man ก็จะไม่มีวันตายโอ้ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวของสนาม Isle of Man นะครับแหมก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่ปี 1907 นะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ชอบกันนะครับมีใครมีเพื่อนได้ไปลองแข่งลองขับที่สนามนี้ไหม มาเล่าเมาส์มอย ความเรียกว่าอะดรีนาลีนสูบฉีดให้พวกเราฟังกันหน่อยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับ ถ้าใครชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ